สวัสดีค่ะทุกคนคะสวัสดีนะคะ วันนี้วันที่สิบอ่าสิบเท่าไหร่นะวันนี้สิบเจ็ดเนาะ ใช่ไหมวันที่สิบเจ็ดสิเพราะเมื่อวานวันครูนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าเอ่อถ้าทุกคนจำได้นะคะกี้เคยถ่ายบริเวณหน้าบ้านกี้นะคะว่าที่ต่างจังหวัดอะค่ะที่ต่างจังหวัดโอ้จะเรียกว่าชนบทก็น่าจะได้เลยนะคะเนี่ย คือเอ่อหน้าบ้านกี้เนี่ยมันจะเป็นคลองนะคะมันจะเป็นคลองแบบนี้นะคะแล้วก็ ช่วงที่น้ำแบบเยอะๆนะคะคือบ้านเราติดน้ำไงน้ำเยอะเนี่ยน้ำมันจะขึ้นมาจนถึงบริเวณโซนแถวๆนี้เลยนะคะ ถ้าจำได้เมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้วที่กี้เคยถ่ายลงคลิปไปไปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ตอนนี้มันเลยปีใหม่มาแล้วเนอะวันนี้วันที่สิบเจ็ดก็กลางเดือนเข้าไปแล้วเนอะ น้ำมันก็เริ่มลงแต่ปกติอ่ะมันจะไม่ลงมากขนาดนี้หรอกนะคะแต่ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยในแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็มีการทำเกษตรกันทุกรูปแบบนะคะก็ทำนงทำนาทำอะไรกันเงี้ย สูบน้ำจากในพื้นที่สาธารณะเนี่ยนะคะขึ้นไปในบ่อเก็บน้ำของบ้านตัวเองกันนะคะ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้น้ำมันก็ค่อนข้างจะลดเร็วไปจากคลองส่วนกลางตรงนี้นะคะ แต่ก็โอเคค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ กี้ก็ยังถือว่าปีนี้ก็ยังถือว่าโชคดีนะคะปกติบางปีเนี่ยนะคะโอ้โหขอดคลองอ่ะ คือน้ำแทบจะไม่เห็นเลยนะคะแล้วนี่เพิ่งจะเดือนมกราคมก็ยังไม่รู้หรอกว่าเดี๋ยวพอเดือนมีนาใช่ไหมช่วงมีนาเมษาช่วงหน้าแล้งจัดๆเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะลงไปอีกขนาดไหนนะคะถึงได้บอกว่า วิถีชีวิตตอนนี้มันเปลี่ยนไปนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้การสัญจรกันทางน้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะ จำได้สมัยก่อนก็มีเรือพายทุกวันนี้ไม่มีเรือพายแล้วนะคะก็ต้องเดินทางทางถนนเอานะคะ แล้วก็ กำลังจะบอกว่าทุกคนเห็นไหมคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบๆจะแปดโมงแล้วนะคะ เจ็ดโมงกว่าๆค่ะประมาณเจ็ดโมงยี่สิบนาทีได้ ทุกคนเห็นไหมว่าเนี่ยหมอก โอ้โห เอาจริงๆนะคะ กี้ไม่เคยเห็นหมอกแบบนี้มานาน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 มากแล้วนะคะเพราะว่าทุกคนดูสิว่าอ่ะโอเคอันนี้คือฝั่งตรงข้ามบ้าน ก็ยังพอเห็นบ้างนะคะว่าเป็นบ้านคนใช่ไหมอ่ะยังพอเห็นอ่ะ ฝั่งกันนี้ฝั่งนี้คือแพนไปได้ไม่มากนะเพราะว่ามันจะติดคือข้างบ้านเนี่ยเขา เขาต้นไม้เขาจะเยอะไปไหนก็ไม่รู้นะคะข้างบ้านขวามือเราเนี่ยนะ <laughs> ปลูกเป็นสวนพฤกษศาสตร์พฤกษศาสตร์เลยทีเดียวนะคะอ่ะ อันนี้แพนไปได้ไกลไม่ได้อ่ะไปทางด้านซ้ายมือไปทางด้านทิศตะวันตกแล้วกันนะคะ ตรงนี้ถ้าเลยไปอ่ะมันจะเป็นหัวโค้งนะคะถ้าทุกคนจำได้นึกภาพออกไหมคะปัจจุบันนี้ทุกคนมองไปดิ ระยะทางแค่ไม่ถึงประมาณเอ่อ ที่ว่าจากตรงนี้นะ จากตรงนี้นะคะไปตรงถึงประมาณตรงไม้ตรงนั้นนะคะทุกคนเห็นนิ้วกี้ป่ะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงต้นไม้ต้นเนี้ยจากตรงที่กี้ยืนนะคะไปจนถึงตรงนั้นอะประมาณสัก สองร้อยเมตรน่าจะได้นะคะ โหดูดิ โห กี้ไม่เคยเห็นหมอกแบบนี้มาก่อนเลยจริงๆนะคะเนี่ย เมื่อกี้เปิดประตูออกมาแบบตกใจเลยเหมือนกันนะคะ อุ้ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ใครมายิง missile แถวบ้านกูวะ <laughs> นึกภาพออกไหมคือยิงแบบระเบิดควันอะประมาณเนี้ย เออ เนี่ยยืนยืนยืนอยู่ตรงเอ่อตรงบริเวณเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ ตรง ริมริมเขาเรียกอะไรตรงไอ้ตรงตรงบันไดบ้านกี้เนี่ย ตรงเขาเรียกเขาเรียกหัวบันไดบ้านกี้เนี่ยนะคะ ตรงตรง หน้าบ้านออกมาเนี่ย ตอนเนี้ยยืนยืนอยู่แค่แป๊บเดียวเองนะคะเนี่ย ช่วงจังหวะที่กำลังยืนคุยกับทุกคนเนี่ยยังไม่ถึง ประมาณสามนาทีนิดๆเนี่ย ตอนเนี้ยหัวหัวมันจะรู้สึกเหมือนมี มีความแบบ เหมือนมีอะไรตกตกลงมาที่หัวเรา เขาเรียกว่าน้ำค้างนี่แหละนะคะ เรียกว่าน้ำค้างใช่ไหมเขาเขาเรียกว่าน้ำค้างหรือเปล่า น้ำค้างเนอะก็น้ำค้างแหละประมาณนั้นนะคะ เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเหมือนมีละอองฝอยๆ เพราะมันเป็นหมอกไง มันเป็นหมอก โอ้โห เออเนอะ ดูดิ อ่ะเดี๋ยวกี้ให้ดูนะ เอาจริงนะ สมมติถ้าเกิดว่าเราดูในมุมนี้นะ โอ้โห ประมาณแบบอารมณ์เหมือนว่า โอ๊ยตายแล้ว พี่กี้ หรือน้องกี้ อีกี้ หรือใครก็ตาม แล้วแต่จะเรียก <laughs> คงคิดว่า โอ๊ยตายแล้วว้ายป้าพี่กี้อากาศดีมากเลย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้แหละ อันนี้ต้องร้องเพลง ต้องร้องเพลงอะไรวะ <laughs> ร้องเพลงแบบ หมอกจางๆและควัน เอ้ย เหมาะสมเลยนะคะเนี่ย เอ้ย แต่ตายแล้วไม่สามารถจะร้องได้เยอะนะคะ และไม่สามารถจะเอาเพลงมาใส่ได้ด้วย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แกรมมี่นะคะ <laughs> เอ้ย อ่า โชคดีจัง จริงๆ ถ้ากี้ออกมาไวกว่านี้อีกหน่อยนะคะ แล้วก็จะ ยืนเมาส์แตกกันได้อีกสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคนเห็นเรือไหม อ่ะเดี๋ยวกี้ขอถ่ายรูปเนี่ยนะ คือมันก็จะเป็นภาพที่แบบ คือนึกภาพออกไหมคะว่า ถ้าภาพอะไรที่มันภาพสไตล์อย่างเงี้ยนะ เหมือนมีคน คือเหมือนแบบอารมณ์แบบมีคนพายเรือใช่ไหมหาปลาอยู่ในอยู่ในแม่น้ำ กี้จะนึกถึงตอนที่กี้ไปสังขละบุรี นะคะ เพราะที่นั่นเนี่ยมันจะมี feel แบบประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แต่ใครจะรู้ว่าพระนครศรีอยุธยาอำเภอที่อยู่ไกลโพ้นสักขนาดนี้นะคะ บ้านกี้นี่โคตรจะแบบเอาจริงนะ จะใช้คำว่าไกลปืนเที่ยงอ่ะไม่ผิดเลยนะคะ อ่ะเห็นไหม แต่มันก็เนี่ยพอเริ่มสายมันก็เริ่มใจเนี่ย ทุกคนจะเห็นไหมว่ามันเริ่มไปแล้วเมื่อกี้เรามายืนอยู่ประมาณเนี่ย เอ่อเพราะว่ามันมันจะแปดโมงแล้วไงคะ อ่าเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปกันนะ สวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยว ที่จะทำไงไม่ให้เห็นมุมนี้ว่า สวยจังเลยดูดิ เอ๊ะสะพานไม้ที่มันยื่นๆออกมาตรงนี้นะคะ ที่ที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันเป็นสะพานที่เอ่อเขาเป็นสะพานยาว บ้านกี้กับบ้านเอ่อข้างๆเนี่ยก็จะเป็นสะพานยาวอยู่แบบนี้ทั้งคู่ แต่ของเขาจะเป็นแบบ slope ลงนะคะ คือสามารถเดินลงไปได้แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้ทางน้ำแล้วเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ส่วนใหญ่นะคะ เราเดินทางกันโดยทางรถก็เป็นส่วนใหญ่นะคะ เก็บภาพไว้ตายแล้ว มีหมอกด้วย โอเคค่ะ พอละ เดี๋ยวกี้ขอตัวไป ทำธุระหน่อยนะคะ เพราะว่าทำธุระเขาเรียกอะไรนะทำภารกิจส่วนตัวอาบน้ำกินกาแฟอะไรก็ว่ากันไปนะคะ จะแปดโมงแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ ไม่แน่นะ อาจจะได้ออกไปเที่ยวข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวกี้ดูก่อนเช็คกำลังเช็คกับน้องๆที่อยู่ในเมืองนะคะ ว่าช่วยดูให้พี่หน่อยสิว่าวันนี้คนเยอะไหมวะ <laughs> เพราะถ้าคนเยอะกี้ก็จะไม่ไปนะ อ่ะโอเคค่ะ จบไปด้วยฉากสุดท้ายที่ เอ่อบริเวณจุดนี้นะคะ ที่มีหมอกเยอะๆนะคะ หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน พอนะคะ แค่สองท่อนพอนะคะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> โอเคนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ